สั่งลุงเป็นแท่งไม่ใช่เป็นเศษ
เจ็ดร้อย
มึงฟังดิมึงก็ไปคุยกับลุงเองแท่งละสองร้อยจนกว่าเงินจะหมดห้าแสน
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นเพิ่งตื่น
ไม่ไม่กูจะบอกให้มันเอาไปขายอีโคไปตั้งสี่ร้อยห้าสิบ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนอะ
ตามนั้นนะ
ลุงบอกกูสี่ร้อยห้าร้อย
ไม่ลุงทักมาบอกใหม่แล้วลุงทักมาบอกใหม่แล้วว่าสองร้อย
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
เมื่อกี้เลย
โอ้โห
ใครจะขายให้ว่าสองร้อยอ่ะ
เถียงกูมึงเถียง
รับ copper นะครับรับ copper อันละร้อยไม่ใช่ขาย
ใครจะขายให้วะ
ละร้อยนะพี่
ขาย eco ได้สี่ร้อยสิบไม่ใช่หรอ
เออสี่ร้อยห้าสิบไหนกูอ่ะ
ไปขาย eco ดีกว่า
ครับเม็ดแดงครับเม็ดแดงเม็ดแดง
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนไอ้ไอ้มาไม่ใช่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 ไอ้ไอ้ของมึงของมึงของมึงไอ้มาฟังก่อนของ
ไอ้บ๊อบพูดคำเดียวกูรู้เรื่องพวกมึงนี่มันพูดยากพูดเย็น
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
ไอ้บ๊อบบอกว่าก็มันแทงไอ้โก้ไง
ห้าร้อย
กูก็พูดอย่างนั้น
มึงไม่ได้พูดไอ้โง่
มีมีมีใครยังไม่มีที่ชุบปะ
มึงลำพึงลำพันกัน
เออเออใครยังไม่มีชุบยกมือ
ผมไม่มี
มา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 
อ้าวยังไม่ได้หรอ
ไม่นะพี่ไม่มีในตัว
ห้าร้อย
วันนี้ใครเช็คชื่อวะอ๋อมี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 นี่มาไม่ได้อยู่ช่อง
พี่โดพี่โด
น้องกูไปไหนอะ
ลาวันนี้ลา
ทำไปซ่อม
ออนเลนเอ็ม
กูเล่นเล่นกูเล่นได้อะไรเนี่ย
เอกมีชุบยัง
ยังไม่ซื้อ
มีอันหนึ่งนะ
ลุงลุงให้กูรับ
เดี๋ยวให้มึงซื้อให้มึงกิฟมาให้กูหน่อย
หาซื้อหน่อยดี
เปล่า
มันหนึ่งพัน
กำลังโหลดเกม
เดี๋ยวให้ไฮกิฟให้สองคนเลย
เฮ้ย
ได้ผมกิฟให้พี่ผมกิฟให้
พวกไม่มา airdrop เนี่ยหน้าโดนเนาะ
มีแต่พวก รุงรังฮารำฮารอย
ทีละคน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 
บอสมาครับนี่ไงอยู่นั่นน่ะ
สามมาแล้วนะพี่ใครแบ่งไปไหมใครเอาไหมแบ่งแบ่งไปหน่อยผมมีสามมันอ่ะ
เงียนเดียวป้าไม่เกียนนะ
นะนะมีเก้าไอ้ปิงฝากไว้ใครจะเอา
ใครเอาไหมแบบแบ่งคนละ
เรียนเดี๋ยวไปแบ่งคนละสอง
อันอ่ะใครเอาไหม
ขอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบ่ง
เหลือก็ไปเล่นลูกหน้าไงใครใครมีอันเดียวปะ
ได้ปะ
ได้แล้ว
เล่น
ติดติดไว้คนละอันสองสองอันอ่ะพี่ให้มันเหลือ
ถ้าได้ใช้
อุ้ย มีคนมาให้กำลังใจ หลอดนี่ไงน้ำแก่
โอ้ไปทำเบี้ยนะหานักร้องเหรอ
What happened? ถ้ามึง stuck อยู่ใน bad trip สอบมันขึ้นไป heaven Jesus bad bitch
กูไม่กูไม่กูไม่ดูดเนื้อกินโปบินไปแต่กูชอบสมุนไพรกูเลยดูดเป็นส่วนมากกูอยู่แต่บ้านนอกกินแต่แสงโสมโซดาอย่างมากสูตรเย็นก็ไม่ใช่คน
หรือขี่ม้าโพนี่ไปไหมล่ะเดี๋ยวพี่พาไปขี่ม้าโพนี่
ดูดเป็นเจอเมียมึงดูดเอ็นจูบคอดูดดอตูดเกินมาโดนเพื่อนกูช้อนกูเป้ช่วงนี้อารมณ์ร้อนอย่ามาล้อกูเล่นแม่มึงซองซอโดนดอกูเด้งวันไฟมึงก็มาขอคอนกูเล่นฟักฟักเฟกโฮมกูจะทอล์กเทเว่นนี่ไม่ได้หวังดังกูก็ทำให้น้องกูเต้น What's up What's pop เป็นรุ่นใหญ่มึงอย่ากดแต่น้องขี้ฟ้องกูเด้งพี่ซิกกูตัวทำลายดึงหน้าเหมือนคิดเตรียมตัวมาตายไอ้ผู้
วันนี้คนพอๆคนพอๆกันทุกแก๊งเลยว่ะถือว่าอยู่
พามาทำไมตั้งเยอะวะ
จริงมันขายไม่ได้ขายอย่างเดียวคือตัวมันเองขายยันหมายัน
ก็ไม่มีลูกเดียวไงแก๊ง
ขายไม่ก็ตายเพราะตัวมันเอง
ว่าง
What's poppin' your enemy know กูของจริง
แต่เขาชอบพากกันด้วยนะ
เพราะว่าคนที่ยิงจริง no talking yeah มึงนอนนิ่งตอนมีสักวัน I'm balling กระหัดหลังใหญ่กู walk in ส่วนมึงมีอะไรบ้างอะ nothing
See ya have a good day เอามาเอชไฟเตอร์มันกับบูดลีเศรษฐีมันกับบูดเวนดอกนอกสายพันธุ์บูดีมกูไม่อยากฟังกับพวกอินเทอร์เน็ตเตอร์เอาตอนแรกกันแต่เพลไปสิบไฟไปเลยเมิร์แค่ที่แม้เต็มมาส่งของอยู่ในเซฟเฮาดักเดียวแล้วกำลังทองwith the perk Nobody
ไอ้บอสพี่เบลบอกกูเขารออยู่แลนแดงอะ
ตอนนี้ไฟมึงอยากเอาโลกไม่สดใสแล้วไม่ว่าจะกดใดพวกมึงควรจะเข้าใจว่าชีวิตเป็นสีเทา Hey what what happened ถ้ามึง stuck อยู่ใน bad trip สอบมันขึ้นไป heaven Jesus bad bitch
เฮ้ยหูดับเหรอวะ
ใครมันไปบ้าวะไอ้ไฮเหรอ
กระหัดหลังใหญ่กู walk in ส่วนมึงมีอะไรบ้างอะ nothing bitch
เหี้ยตัวว้าไปสัส
แทงกันเองก็ไปกี่รูหรือวะน่ะ
ชุบฉับชุบฉับ
ซื้อยาหน่อยดิใครมียาขายปะขอสักสองอันก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ให้นะขอขอขอเล็กก่อน
อะไรอ่ะไอ้บัวลอย
ผมจะไปพี่กันผมนะโอเคปะ
อะไรอ่ะนักเลงขาสั้น
คำพูดพวกมึงอะมีแต่ปลอมปลอมไม่ต้องตอนแหลบอกโอเคโบรเดี๋ยวกูถีบมึงตกทะเลโชว์มาหากูเพื่อผลประโยชน์เดี๋ยวกูตบหัวกะโหลกของมึงเอง
พี่อาไปหนึ่ง
สีแดงลง
เอาไปสอง
สีแดงต้องวิ่งลงแล้วอย่างเงี้ย
ขนาดกูพูดยังเป็นเพลง
ไม่เราเราจะยืนดีกว่ามั้งต่างเหรอเรายืนแบ่งยืนไปด้วยก็ได้มั้ง
เรื่อยๆ
ไม่อยากไปเล่น
ก็ตรงนี้มัน
ยืนที่ไว้เออตรงนี้มันตรงกลาง
ตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมตรงกลางอ่ะมันชุบได้ดีกว่า
สภาตาย
ยืนให้บูดิ
งานกู handmade ชุดบนตัวต้องแบรนด์เนมไอโอมบอกกูให้ไปทำเย็นกูทำมันก่อนเพราะมันทำเป็นและเพลงแบบมึงอะมันจำเจถ้าเป็นโซดามึงอะวันเวหิวผลประโยชน์มึงแม่งบ้านเลือดทุกกำหนดการไม่มีคาดเคลื่อนขมับตรงกลางไม่มีพลาดเพื่อนลูกหัวเก่าข้างมึงค่อนข้างเชื่อ
แต่ต้องหล่นลงมาเลยมันต้องหล่นลงมาหล่นมาแล้วคนนึง
อืม สวยเขาเขาเขาแทงกันเองเออไม่ต้องรีบให้เขาแทงกันเองพี่เออสวยจะเล่นเลยไง
เอ็น
ให้เขาแทงกันเองอ่ะจบเลยนะ
หายากนะ
ตีกันเองอ่ะ ต่อเยอะนะเนี่ย
ร้อยละ
ขึ้นไงอ่ะขึ้นไงอ่ะบอก
โอแดงข้างหน้ามึงอ่ะ
เขาจะขึ้นมาดีจะขึ้นมาแล้วโหล
มันชอบเข้ามาหาสภากันจังวะ เฮียมันวิ่งหนีหาสภา
ครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
รอจัดเลย
ไปอนุต่ออีก
ในตอนนี้เพื่อนเราเน้นเน้นเก็บอยู่นะดูดูมากไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละสามสิบ
เยอะว่ะ
มาเน้นเก็บ
ใช่เหรอทำไมมันยืนมันยืนนี่
เก็บไงเก็บอยู่สิบแล้วสี่สิบ
ใช่เหรอ
ห้าสิบแล้วเหี้ยไว้จัด
ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครรู้เลย
งงๆมึงเราดู
เออแบบแดงเขาไม่ลงจริงเหรอวะ
ไม่ลงต้องเล่น
เขาจะใส่กันเขาจะใส่กับไอ้ขาว
ม่วงมันลงมา
นู่นเขาจะใส่กับไอ้นู่นเขาจะใส่กับไอ้นู่น
ปล่อยม่วงเลยปล่อยม่วงเขาจะไปใส่นะ
ดู
ได้ฟรีนะเนี่ยถ้าได้ฟรีอ่ะได้ฟรีนะเนี่ย
ขอขอดูแล้วกัน
กดกดพร้อมกันให้หมดดิกดพร้อมกันให้หมดดิ
สองหนึ่งขอบคุณครับ
ไปกี่ม้า
ไม่ไม่เปลืองของด้วยรอบนี้
พี่โดครับไปตู้นะพี่
ไปกี่ม้าโพนี่
เลยคือเลย
ครับ
หาไม่เจอ
เดียสวยเดีย
แล้วบอกบอกบอกเพื่อนไปแลนแดงเลยไหม ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่เบลบอกพี่เบลเขารอ
โอ้ยกูไม่ถึงกับเพื่อ
อุ้ยโทษไปละ
โอเค
ไปไหนอ่ะ
กูใช้เพนแมนเดียว
กูใช้เพนหนึ่งเกาะหนึ่ง
เออ ทำไมแล้วทำไมไอ้มาม่ามันเก็บท่านั้นวะ
ไม่นะนะเห็นเห็นก็ปกติ
ปกตินะ
ถ้าปกติ
ปกตินะ
กูไม่กูกูเห็นเห็นมันยืนตรงเว้ย
กูเห็นปกติ
แบบไม่แบบไม่ก้มอ่ะ ใช่เหรอ น่าจะน่าจะเห็นไม่เหมือนกันประมาณ
พวกนั้นมันไม่ค่อยไม่ลงมา
คนอื่นน่าจะเห็นเหมือนกูแหละมั้งเพราะกูเห็นไอ้มาม่ายืนนิ่งยืนแบบยืนตัวตรงอ่ะยืนมองยืนจ้องเฉยๆอ่ะ
ไม่หรอกมันมันไม่ลงมาเองเว้ยมันไม่กะเวลา
อะไร
ไม่ถ้าถ้าไอ้ทิปเปิลเอ็กคนมันเยอะกว่านั้นมันลงมาแล้ว มันน้อย
เกี่ยงแต่คนเปิดกันไง
ไอโอมากเกษมไปไหนวะ
ก็เกี่ยงกันไป
เราก็เปิดตลอดไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> รออะไรอ่ะ
ไม่อยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังไปมีคนมีคนใส่สูทสีพี่ดินพี่ดินนู่นนู่นนู่นไปไปไปคุยไปคุย กำลังมีเรื่องกี้มีมีสูตรมีแก๊งเดียวใส่สูทสีเดียวกับแก๊งผมแล้วเขาก็บอกว่าคือ เขาขอไม่ชิงสูตรได้ไหม
มาต่อ
แล้วเขาบอกว่า อืมเขาแบบเขาสู้ไม่ไหวเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกแก๊งผมว่าเขาสู้ไม่ไหว นู่นน่ะเขาคุยกันอยู่ด้านหน้านู่นน่ะ แล้วผมก็แล้วพี่กีฬาก็ทักมาก็เลยเดินไปก่อน
อืม
เฮ้ยมีแก๊งสู้ไม่ไหวแก๊งผมด้วยคือ
ดีใจปะ
ก็ก็ ใจอ่ะ
มึงเรียกเงินเขามาดิ
ฮะ
ค่าใส่สีสูทเดียวกัน
ผมไม่ได้เรียก ต้องเรียกเงินเหรอ
แล้วเดี๋ยวมึงก็จะโดนกูเรียกต่อล้านหนึ่ง
เออเออ ผมว่าไม่เหมือนนะพี่สีสูตรผมไม่เหมือนจริงๆดูดี
โดนแน่
ๆไม่เหมือน
เหมือน
ดูดีๆดิพี่
เหมือน
ดูดีๆนะ
แล้วบัฟสุดด้วย
โอ้ผมไปผมไปแอบผมจะไปแอบกลัว
แอบอะไรพี่เรียกมาแบบเรียกมาให้หมดอ่ะ
พี่จะเรียกมาให้หมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ไอ้รักก็เหมือนกับหลอดไฟอ่ะทำไมอ่ะ
จะโดนกระทืบใช่ไหม
ใช่
ไม่ผมว่าไม่เหมือนนะพี่ดูดี
เหมือนเหมือนเป๊ะเลยด้วยไม่ฟังแล้วด้วย
ๆดูดีๆมันไม่เหมือนขาวมันเป็นครีม